คุณแคปแลนนะครับออกมาพูดอีกแล้วนะครับตอกย้ำแนวคิดเรื่องของการลดดอกเดือนเก้าอีกแล้ว พูดสั้นๆง่ายๆเลยก็คือแคปแลนบอกว่าเดือนเก้าเนี่ยมีลดดอกแน่นอน สิ่งที่มันน่าสนใจของบลูมเบิร์กที่วิเคราะห์เอาไว้นะเพราะว่าคนที่ออกมาพูดนะมันคือคนที่ออกมาพูดเนี่ยคือ FED เก่า เพราะ FED เก่าเนี่ยเขารู้ step ดี รู้ว่าเวลาประชุมมันต้องคุยอะไรกัน มันต้องนู่นนี่นั่นอะไรกันเนี่ยการที่ FED เก่าเดินมาฟันธงว่าเดี๋ยวเดือนเก้าก็ลดเนี่ยมันยิ่งให้น้ำหนักอีกนะว่าชัดเจนเลยว่าคณะกรรมการข้างในเนี่ยต้องคิดประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวว่าจะต้องมีการลดภายในเดือนเก้าจริงๆนะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าลดเดือนเก้าผมถึงบอกไงมันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงการหาทรัพย์สินหาสินทรัพย์ ถ้าคุณไม่ทำอะไรตรงนี้คุณก็ฟังข่าวก็เก้อนะคุณต้องคิด strategy ของคุณบ้างนะครับแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่เน้นย้ำอยู่เสมอนะครับรายการเราไม่ได้ไม่ได้นำใครไปซื้ออะไรทั้งนั้นอ่ะเน้นให้ข้อมูลเน้นให้การศึกษาแล้วก็เน้นวิเคราะห์นะทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ที่สุด